จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Wednesday Addams ได้กลับสู่สถาบันเนเวอร์มอร์หลังจากที่หนึ่งปีผ่านไปเธอได้กลายเป็นวีรสตรีแห่งโรงเรียนในการหยุดยั้งอสูรที่ทำลายโรงเรียนซึ่งในครั้งนี้ Wednesday ครับจะต้องเผชิญกับนิมิตแห่งความตายฝันปริศนาที่ทำให้เพื่อนสาวของเธอนั้นต้องเสียชีวิต Wednesday นั้นจะต้องหยุดหายนะในครั้งนี้ไปให้ได้สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Netflix อย่าง Wednesday ซีซั่นที่สองกันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ Wednesday ครับที่ตอนนี้เธอนั้นถูกมัดเอาไว้ในห้องใต้ดินของฆาตกรต่อเนื่องที่นั่นเต็มไปด้วยตุ๊กตาที่ฆาตกรได้ทำขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของคนที่มันได้ทำการสังหารและในตอนนี้ Wednesday นั้นก็คือเหยื่อรายต่อไป เรื่องราวได้เริ่มขึ้นเมื่อหกสัปดาห์ก่อนในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนของนักเรียนเนเวอร์มอร์ Wednesday นั้นได้ใช้ช่วงเวลานั้นครับในการฝึกฝนพลังจิตให้ชำนาญตามคัมภีร์คาถาของกูดดี้และเธอก็ทำสำเร็จเธอนั้นสามารถควบคุมพลังจิตได้และเป้าหมายของเธอก็คือสิ่งที่เธอต้องการทำตั้งแต่อายุหกขวบนั่นก็คือตามล่าฆาตกรโรคจิตนักถลกหนังหัวแคนซัสซิตี้ฆาตกรที่จับตัวยากที่สุดในอเมริกาหลังจากที่ได้รวบรวมหลักฐานและพยานวัตถุในที่เกิดเหตุครับโดยที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้ามือติง Wednesday ครับได้ใช้พลังของเธอที่ได้ฝึกฝนสัมผัสวัตถุนั้นจนกระทั่งเห็นภาพว่านักถลกหนังหัวนั้นคือใครกันแน่ก่อนที่เธอจะเห็นภาพในอดีตเมื่อทราบว่านักถลกหนังหัวนั้นคือใครเธอจึงมุ่งหน้าเดินทางไปหามัน แต่ทว่าการเดินทางของเธอนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่ระหว่างที่ตรวจสแกนโลหะอยู่นั้น Wednesday ก็ยอมเอาอาวุธทุกอย่างของเธอครับออกมาก็มีทั้งมีดขวานและอื่นๆอีกมากมายก่อนที่เครื่องสแกนกระเป๋าจะพบว่ามันมีมืออยู่ในกระเป๋าของเธอเจ้าพนักงานจึงเปิดออกมาก็พบเข้ากับเจ้ามือติง Wednesday ก็บอกว่าตัวเธอนั้นกำลังเดินทางไปยังงานนักแต่งศพรุ่นเยาว์ที่แคนซัสซิตี้และนั่นก็คือมือปลอมเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก่อนที่พบเข้ากับครีมกันแดดที่มีปริมาณของเหลว หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ซึ่งมันก็ไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้ซึ่ง Wednesday ก็ไม่รู้ครับว่าครีมกันแดดเข้าไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงหลังจากที่ตรวจเสร็จเธอก็รีบมุ่งตรงไปยังแคนซัสซิตี้ ตัดภาพมาที่แคนซัสซิตี้รัฐมิสซูรีนักถลกหนังหัวครับกำลังเก็บของซึ่งตัวเขานั้นเป็นคนตัดขนสัตว์ก่อนที่ Wednesday จะเดินทางมาถึงเธอได้พกเครื่องช็อตไฟฟ้ามาแต่ทว่านักถลกหนังหัวก็หยุด Wednesday เอาไว้ได้และในตอนนั้นนิมิตของเธอก็ทำงานอีกครั้งภาพการก่อเหตุนั้นได้ปรากฏขึ้นก่อนที่มีน้ำตาสีดำครับได้ไหลออกมาจากตาของเธอและนั่นครับก็ทำให้เธอนั้นถูกฆาตกรจับตัวเอาไว้ได้ ภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันในขณะที่ฆาตกรได้เข้ามาหาเธอพร้อมกับเอาตุ๊กตาที่เขาได้ทำขึ้นครับมามอบให้กับเวนส์เดย์พร้อมกับบอกว่าทำของขวัญมาให้ซึ่งมันก็คือตุ๊กตาที่เหมือนกับเวนส์เดย์ก่อนที่เวนส์เดย์ครับจะบอกไปว่าให้ฉันโชว์งานฝีมือของฉันบ้างละกันและในตอนนั้นครับตุ๊กตาที่อยู่ข้างๆนั้นมันก็ขยับหันหน้ามาทางฆาตกรคนนั้นก่อนที่เจ้ามือติงจะพุ่งออกมาจากตุ๊กตาตัวนั้นและเข้าไปจัดการกับฆาตกรโรคจิตคนนั้นเวนส์เดย์จึงใช้จังหวะนั้นครับแก้มัดเชือกออกหลังจากที่เจ้าติงจัดการกับฆาตกรจนน่วมติงจึงชี้ไปยังใบหน้าของเธอครับที่เปื้อนน้ำตาสีดำเวนส์เดย์ก็บอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของพลังจิตก่อนที่สั่งให้เก็บเรื่องนี้ครับเอาไว้เป็นความลับและห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดโดยเฉพาะแม่ของเธอจากนั้นทั้งสองก็สามารถจับฆาตกรโรคจิตนักถลกหนังหัวไปได้ ตัดภาพมาที่บ้านของแอดัมหลังจากที่จับตัวฆาตกรไปได้ครับเวนส์เดย์นั้นพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำตาสีดำซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้หลังจากนั้นมอร์ทิเชียก็ได้เข้ามาบอกให้ลูกสาวเก็บของขึ้นรถเพื่อที่เดินทางกลับไปยังสถาบันเนเวอร์มอร์พร้อมกับบอกว่าปิดเทอมภาคฤดูร้อนแม่ไม่ค่อยจะเห็นหน้าลูกสักเท่าไหร่เวนส์เดย์ก็บอกไปว่าตัวเธอครับจะต้องแต่งนิยายเรื่องใหม่ที่เธอตั้งใจเขียนขึ้นมามอร์ทิเชียจึงถามไปว่าแล้วเมื่อไหร่แม่จะได้อ่านนิยายของลูกล่ะเวนส์เดย์ก็ตอบไปว่าเมื่อดวงอาทิตย์ระเบิดและโลกก็ถูกกลืนในราวาในวันโลกาวินาศซึ่งนั่นก็หมายถึงเร็วๆนี้ก่อนที่หันไปสั่งเจ้าติงว่าจำเอาไว้ว่านายภักดีต่อใคร ในระหว่างที่เดินทางไปยังเนเวอร์มอร์ซึ่งการเปิดเทอมในครั้งนี้น้องชายของเวนส์เดย์อย่างพักสลีย์ก็ได้ถูกส่งไปเรียนในที่เดียวกันกับพี่สาวเขาได้ใช้พลังสายฟ้าฟาดเข้าไปยังป้ายข้างทางก่อนที่โกเมสจะบอกว่าลูกกับลุงเฟสเตอร์มีพลังแบบเดียวกันเปี๊ยบเลยไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆพักลี่ก็บอกว่าพอเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟบ่อยๆก็ได้พลังวิชามาแต่แปลกจังที่พลังมันข้ามพ่อไปมอร์ทิเชียจึงรีบบอกไปว่าการเป็นเอาแคสนั้นมันไม่ได้วัดกันที่พลังพิเศษแต่มันอยู่ที่ใจเวนส์เดย์ก็บอกน้องชายไปว่านายจะต้องเล็งให้แม่นกว่านี้มอร์ทิเชียจึงแก้ต่างไปว่าน้องชายของลูกเล็งไม่แม่นตั้งนานแล้วดูอย่างตอนเป็นเด็กที่ยิงลูกระเบิดซึ่งในตอนนั้นมันก็ตกใส่รถที่เลิสกำลังทำความสะอาดอยู่เวนส์เดย์จึงบอกให้น้องชายยิงไปที่ป้ายหยุดกลางตัวโอก่อนที่จะถึงโรงเรียนถ้ายิงไม่โดนตัวเธอครับจะกดปุ่มโยนพลากลี่ออกจากรถทันทีแต่ทว่าในตอนนั้นพลากลี่ก็สามารถยิงเข้าเป้ากลางตัวโอได้พอดีทำให้เวนส์เดย์นั้นถึงกับเซ็งขึ้นมาทันทีซึ่งเมื่อป้ายถูกทำลายก็ทำให้รถที่ขับตามพวกเขามานั้นชนกันและเกิดอุบัติเหตุจนกระทั่งมันก็ระเบิดแต่ทว่าครอบครัวอดัมนั้นเหมือนจะภูมิใจกับความสามารถของลูกๆที่ทำให้เกิดความพินาศขึ้น ในระหว่างนั้นก็มีรถขับสวนทางมา ซึ่งมันก็เป็นรถของสาวคนหนึ่งครับที่เดินทางมาหาชู้รักของเธอ และในระหว่างนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาวแบดเบอรี่กำลังถ่ายภาพเก็บหลักฐาน ตัวเขานั้นเป็นนักสืบเอกชน แต่ทว่ามันก็มีอีกาปริศนาได้บินมาเกาะที่กิ่งไม้มองดูเขาจนกระทั่งอีกาก็มาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในตอนนั้นครับคราวก็รู้ว่าตัวเขานั้นถูกจับได้แล้ว เขาถูกฝูงอีกาเข้าโจมตี ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไปหลบในรถพร้อมกับบอกไปว่าถ้าตัวเขาไม่รอด หลักฐานทั้งหมดครับอยู่ที่บูเพน ก่อนที่เขาจะพบว่าข้างในรถนั้นมันมีอีกาอยู่เต็มไปหมด และในตอนนั้นคราวก็ถูกอีกาเข้าโจมตีทันที ตัดภาพมาที่ครอบครัวของอดัม พวกเขาครับได้เดินทางมาถึงยังสถาบันเนเวอร์มอร์ พาร์คลีย์จึงถามพ่อของเขาไปว่าเพราะว่าผมจะหาเพื่อนได้หรือเปล่า โกเมสก็บอกว่าพวกเขาเป็น Outcast และพวกเขาก็คือพวกพ้องของเรา มอร์ทิเจียจึงบอกให้เวนส์เดย์คอยดูแลน้องชายในระหว่างที่พาร์คลีย์เรียนอยู่ที่นี่ เวนส์เดย์ก็บอกว่าหนูก็ดูแลตลอดนะ ภาพได้ตัดมาในตอนอดีต เวนส์เดย์นั้นได้จับน้องชายของเธอครับเข้าใส่ในโลงศพ ก่อนที่เธอจะปิดฝาเตรียมฝังน้องชายทั้งเป็นจากนั้นเวนส์เดย์ก็ตกลงกับน้องชายว่าห้ามสบตาถ้าไม่ได้รับอนุญาต ถ้าจะให้ช่วยบูลลี่ต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร และติงขึ้นตรงแค่ตัวเธอเท่านั้น ในระหว่างที่เวนส์เดย์ก้าวเข้าไปในโรงเรียน เธอก็ถูกมองว่าเป็นคนดังครับ ที่สามารถช่วยเหลือโรงเรียนจากนักบุญปีศาจเอาไว้ได้ ก่อนที่มีเด็กใหม่เข้ามาขอลายเซ็นจากเธอ เวนส์เดย์ก็บอกไปว่าฉันเขียนชื่อด้วยเลือดเท่านั้น และไม่ใช่เลือดของฉันด้วย ก่อนที่บียังก้าครับไซเรนสาวจะเข้ามาใช้พลังไล่ให้เด็กใหม่พวกนั้นไปให้ไกลจากเวนส์เดย์พร้อมกับบอกไปว่าเธอเป็นคนดังแล้วจะต้องทำตัวให้ชิน ความดังนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามกฎฟิสิกส์ยิ่งต้านก็ยิ่งดังซึ่งเวนส์เดย์ก็ได้พบเข้ากับครูใหญ่คนใหม่ หลังจากที่วีมครูใหญ่คนเก่าครับได้ตายไป ตัวเขานั้นมีชื่อว่าแบร์รี่ดอส แบร์รี่ได้บอกว่าเขาจะจัดพิธีกองฟืนผู้ก่อตั้งธรรมเนียมดั้งเดิมของ Outcast ในคืนพรุ่งนี้ และจะให้เวนส์เดย์ครับเป็นนักเรียนดีเด่น เวนส์เดย์ก็บอกว่าถ้าจะทำแบบนั้นก็เผาตัวเธอเลยจะดีกว่า ซึ่งแบร์รี่ต้องการจะพาให้เนเวอร์มอร์นั้นได้กลับสู่ยุครุ่งเรืองอีกครั้ง หลังจากนั้นเวนส์เดย์ก็เดินทางไปยังห้องของเธอกับอีนิด ซึ่งหน้าห้องก็เต็มไปด้วยของที่แฟนคลับของเธอครับได้เอามาแปะเอาไว้ เวนส์เดย์จึงบอกติงไปว่าเราจะต้องวางกับดักหมีแถวนี้ ก่อนที่เธอจะเปิดเข้าไปในห้องก็พบว่าตอนนี้ครับภายในห้องนั้นมีแต่ฝูงหมาป่า เพื่อนๆของอีนิดนั้นได้เข้ามาที่นี่ หลังจากที่ฝูงหมาป่าได้กลับไป รวมไปถึงบูโน่ หลังจากนั้นทั้งสองก็ทักทายกัน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันในช่วงปิดเทอม อีนิดได้มอบของขวัญให้กับเวนส์เดย์ มันคือเสื้อสีดำครับที่เขียนว่า Beowulf หลังจากนั้นเวนส์เดย์ก็มอบของขวัญให้กับอีนิดเช่นกัน มันคือตุ๊กตาที่ได้มาจากห้องลับของฆาตกรโรคจิตในช่วงปิดเทอม ก่อนที่อีนิดจะถามถึงเป้าหมายของเวนส์เดย์ในเทอมนี้ เวนส์เดย์ก็บอกว่าหลบหลีกจากผู้คนและแต่งนิยายเล่มใหม่ อีนิดก็บอกว่าฟังดูแล้วไม่ค่อยจะพัฒนาตัวเองสักเท่าไหร่ เวนส์เดย์ก็ตอบกลับไปว่าฉันไม่พัฒนาจะเป็นดักแด้ ก่อนที่เวนส์เดย์จะเอานิยายที่เธอแต่งครับให้กับอินิดได้อ่าน อินิดก็อ่านดูก็พบเข้ากับคำผิด เวนส์เดย์ก็บอกว่ามันไม่ได้ผิด แต่มันเป็นคำแบบอังกฤษโบราณ และเธอก็จะไม่เปลี่ยน จากนั้นเอแจกก็ได้เข้ามาหาอินิดทำให้อินิดจะต้องหลบ เวนส์เดย์ก็ช่วยปกปิดและบอกว่าอินิดนั้นเพิ่งออกไปกับฝูงหมาป่าของเธอ เอแจกจึงฝากตุ๊กตาให้กับอินิดก่อนที่เวนส์เดย์จะปิดประตู อินิดจึงพยายามอธิบายว่าตัวเธอครับรู้สึกไม่เหมือนเดิมกับเอแจกแล้ว เอแจกชอบเธอคนเก่า แต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนไปแล้ว และในตอนนั้นเวนส์เดย์ก็เกือบโดนลูกศรปัก เพราะว่ามีใครบางคนครับได้วางกับดักเอาไว้ในห้องของเธอ และ stalker คนนั้นก็จับตาดูเวนส์เดย์อยู่ เวนส์เดย์ครับพยายามใช้พลังของเธอเพื่อหาว่าเป็นฝีมือของใคร แต่เมื่อเธอพยายามใช้พลังเท่าไหร่ก็ไม่สามารถมองเห็นคนที่ส่งสารถึงเธอได้และในตอนนั้นน้ำตาสีดำก็ไหลออกมา เมื่อเห็นแบบนั้นติงก็เริ่มเป็นห่วงเจ้านายของเขา ตัดภาพมาที่หอคาลิบาน เป็นหอเก่าของโกเมสครับ ที่ในตอนนี้พรากลี่นั้นได้เข้ามาอยู่ในหอนี้ และมี roommate อย่างยูจีน ซึ่งในตอนนี้ครับยูจีนนั้นก็เลี้ยงแมลงเอาไว้มากมาย ทั้งแมงมุมและหนอน เมื่อพาร์คลี่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าแมลงพวกนี้ครับ มันคืออาหารว่าง แต่ยูจีนก็ห้ามเอาไว้ เพราะว่ามันคือสัตว์เลี้ยงของเขา พาร์คลี่พยายามผูกมิตรกับยูจีนด้วยการชวนเขาออกไปเที่ยว แต่ทว่ายูจีนนั้นก็มีนัดกับเพื่อนๆคนอื่นเอาไว้แล้ว และบอกไปว่าเป็นเพราะว่าเขาติดค้างเวนส์เดย์จึงยอมให้พาร์คลี่ครับมาเป็น roommate ด้วย ฉะนั้นดูกันไปก่อน ก่อนที่เอแจกจะเข้ามาคุยกับพวกเขา เพราะว่าในตอนนี้ครับเอแจกนั้นเป็นที่ปรึกษาหอคนใหม่ หลังจากนั้นเวนส์เดย์ก็เดินลงมาคุยกับครอบครัว ครูใหญ่ก็ได้บอกไปว่าในปีนี้ตัวเขาอยากจะให้มอร์ติเชียแม่ของเวนส์เดย์ครับได้เป็นประธานคณะกรรมการการระดมทุนงานกาล่า หลังจากที่พ่อของเซเวียถอนทุนออกไป และส่งลูกชายไปเรียนยังสถาบันไลเคิลบาร์กในสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งครูใหญ่ก็ให้พ่อกับแม่ของเวนส์เดย์ได้คิดดู แต่ว่าจะไม่ให้กลับไปบ้าน ครูใหญ่แบรี่จึงพาครอบครัวอดัมไปยังบ้านพักของเนเวอร์มอร์มันคือบ้านพักครูหลังเก่าของครูทอนฮิล หลังจากที่ถูกจับติดคุกไปแล้ว บ้านหลังนี้ครับก็ไม่ได้ใช้งานอีก ระหว่างที่มอร์ทิเชียจะต้องตัดสินใจ พวกเขาก็เยี่ยมชมบ้านหลังนั้น พาร์คลี่ก็เจอกับดักหนูเก่า เขาได้ทำการจับมันมาและชักชวนให้พ่อได้กิน ซึ่งโกเมสก็ตกลงที่กินซากหนูเหล่านั้น หลังจากที่เวนส์เดย์ได้คุยกับแม่ของเธอ มอร์ทิเชียได้บอกว่าเธอต้องการจะดูแลลูกทั้งสองที่มาเรียนในเนเวอร์มอร์ พร้อมกับบอกว่าตัวเธอครับจะอยู่เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น รอให้วิญญาณญาติคนอื่นช่วยนำทางให้กับเวนส์เดย์ หลังจากที่กูดี้หายตัวไป เวนส์เดย์ก็บอกว่าแม่เป็นโดฟส่วนหนูเป็นเลเว่น เดินคนละทางกันอยู่แล้ว มอร์ทิเชียก็บอกว่าเวนส์เดย์นั้นเหมือนกับน้องสาวของเธอครับ อย่างโอฟิเลีย ซึ่งนั่นก็ทำให้เวนส์เดย์แปลกใจ มอร์ทิเชียได้บอกว่าเวนส์เดย์ทำให้เธอนึกถึงน้องสาวของเธอ เวนส์เดย์ก็บอกไปว่าแม่สนใจแค่พาร์คลี่ก็พอแล้ว เพราะว่าน้องชายของเธอนั้นฉลาดเท่าแมงกุจิเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นมอร์ทิเชียก็รู้ว่าลูกสาวของเธอนั้นมีอะไรบางอย่างปิดบังเอาไว้ หลังจากนั้นเวนส์เดย์ก็เดินออกมาด้านนอกก่อนที่จะพบเข้ากับนายอำเภอคนใหม่และทีมกู้ภัยกำลังเก็บซากศพของคราวและในตอนนั้นเธอก็เห็นชายผู้ต้องสงสัยครับพยายามวิ่งหนีไปก่อนที่เวนส์เดย์จะเตะชายคนนั้นจนล้มลงไปซึ่งชายแก่คนนั้นก็คือนายอำเภอคนเก่าอย่างเกาปินเกาปินได้บอกว่าเหยื่อที่ตายนั้นก็คือเพื่อนของเขาพวกเขาช่วยกันทำคดีเกาปินบอกว่าคราวได้พบเข้ากับบางอย่างและสิ่งนั้นจะกระทบกับเอาแคสทุกคนหลังจากที่รู้ว่าลูกชายของเขาเป็นเอาแคสเขาก็สนใจเรื่องนี้ตัวเขาครับพยายามตามสืบเรื่องนี้อยู่เกาปินพยายามชักชวนให้ Wednesday ช่วยสืบสาวเรื่องราวของปริศนาเรื่องนี้ก่อนที่ Wednesday จะเดินจากไปอีกาครับก็ได้เข้ามาเกาะที่กิ่งไม้เกาปินก็บอกไปว่าถ้าเปลี่ยนใจก็มาหาเขาได้เลยและจงจำเอาไว้พวกนกมองอยู่เสมอ ในคืนเดียวกันนั่นเองครับเอแจ็คก็ได้เล่าเรื่องในตำนานต้นไม้กะโหลกให้กับเด็กใหม่ได้ฟังเรื่องมันได้มีอยู่ว่ามีเด็กหนุ่มหัวดีคนหนึ่งครับที่มีโรคประจำตัวและอยู่ได้อีกไม่นานเขาได้วาดภาพหัวใจเทียมขึ้นมาและออกแบบหัวใจของตนเองการผ่าตัดนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นเด็กชายคนนั้นได้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งเขาได้เข้าเรียนที่เนเวอร์มอร์และได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายครับจนกระทั่งพรสวรรค์ของเขาก็ทำให้ตัวเขาต้องเสียชีวิตร่างของเขาได้ถูกนำไปฝังเอาไว้ใต้ต้นไม้และถ้าเอาหูไปฟังที่ต้นไม้ต้นนั้นครับก็จะได้ยินเสียงเครื่องจักรหัวใจที่กำลังทำงานอยู่เอแจ็คบอกว่ามีแค่คนที่ใจเด็ดเท่านั้นจะออกไปฟังเสียงนั่นที่ต้นไม้กะโหลกในตอนดึกซึ่งพาร์คลี่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำให้ตัวเขาสนใจเรื่องนี้อย่างมากครับ ตัดภาพมาที่ครูใหญ่เขาได้เชิญบียังก้าเข้ามาพบและขอให้บียังก้าใช้ความสามารถของเธอครับสะกดผู้คนเพื่อระดมเงินทุนให้กับเนเวอร์มอร์และกับการที่บียังก้านั้นจะได้เป็นผู้ประสานงานการระดมทุนงานกาล่าและยังได้รับเงินทุนอยู่ซึ่งบียังก้านั้นก็ไม่มีทางเลือกครับ ตัดภาพมาที่เจ้ามือติงที่ออกมาอยู่ข้างนอกเพียงลำพังก่อนที่อินิดจะเข้ามาคุยด้วยพร้อมกับเสนอที่อยู่ใหม่ให้กับติงมันคือบ้านตุ๊กตาครับและมีพวกหมาป่าต้อนรับติงเข้าสู่ฝูงในระหว่างที่ Wednesday เข้ามาในห้องก็เห็นฝูงหมาป่าเธอจึงรีบเดินออกมาก่อนที่เข้าไปในห้องดนตรีและเล่นเชลโลซึ่งในระหว่างนั้นมอร์ทิเชียก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำตาสีดำส่วนพาร์คลี่ก็หาเส้นทางครับเพื่อที่ไปยังต้นไม้กะโหลก และในระหว่างนั้นครับครูดนตรีคนใหม่ก็ได้เข้ามาหา Wednesday เธอมีชื่อว่าคาพลีอดีตนักดนตรีคลาสสิกครับซึ่ง Wednesday ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเขาด้วย ในวันถัดมาเหล่าเอาแคสนักเรียนดาวินชีครับได้ใช้พลังของพวกเขาในการสร้างประติมากรรมนกกิ่งไม้ยักษ์เพื่อใช้ในการก่อกองไฟในพิธีก่อฟืนผู้ก่อตั้ง ครูใหญ่ก็ได้เข้ามาคุยกับมอร์ทิเชียในเรื่องที่เธอจะเป็นประธานงานกาล่าก่อนที่แนะนำบียังก้าผู้ช่วยประสานงานให้รู้จักและในตอนนี้ครับมอร์ทิเชียนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ในค่ำคืนนั้นเวนส์เดย์ก็ได้กลับมาในห้องก่อนที่อีนิดจะเอาจดหมายจากเซเวียมาให้อ่านพร้อมกับของที่เขาได้ฝากมาครับมันคือภาพวาดครับที่มีอีกาอยู่บนหลุมฝังศพข้อความในจดหมายได้บอกว่าสิ่งที่วาดมานั้นมันคือภาพที่เขาฝันเห็นและมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเวนส์เดย์แน่ๆสิ่งนี้ครับมันอาจจะช่วยไขปริศนาให้ได้ก่อนที่อีนิดจะชวนให้เวนส์เดย์ไปยังกองฟืนผู้ก่อตั้งและในขณะนั้นเวนส์เดย์ก็พบว่ามันมีคนแอบมาใช้เครื่องพิมพ์ดีดของเธอและพบว่าในตอนนี้ครับนิยายของเธอที่พยายามแต่งมาสองปีนั้นได้ถูกขโมยไปมันได้ทิ้งข้อความเอาไว้ว่านิยายอยู่ที่กองฟืนในพิธีผู้ก่อตั้งนั่นก็ทำให้เวนส์เดย์นั้นจะต้องรีบไปยังงานทันทีและในระหว่างนั้นก็มีสารส่งมาถึงเธอและบอกว่านิยายอยู่ใต้กองฟืนทำให้เวนส์เดย์นั้นจะต้องหาทางเข้าไปยังใต้กองฟืนทันทีจากนั้นเอแจ็คก็ได้เข้ามาคุยกับอีนิดที่ตัวเธอนั้นพยายามหลบหลีกเอแจ็คอยู่ก่อนที่เวนส์เดย์จะเข้าไปในกองฟืนได้สำเร็จในระหว่างนั้นครับงานพิธีก่อกองฟืนผู้ก่อตั้งก็เริ่มขึ้นเพลงประจำเนเวอร์มอร์ถูกขับร้องออกมาก่อนที่ครูใหญ่จะปรากฏตัวและประกาศปิดตัวกลุ่มไนท์เชดซึ่งในตอนเดียวกันนั่นเองครับเวนส์เดย์ก็พบเข้ากับนิยายของเธอเธอจึงพยายามเข้าไปเอานิยายข้างในนั้นและในตอนเดียวกันนั่นเองครับครูใหญ่แบรี่ก็จุดกองไฟนั่นโดยที่เวนส์เดย์นั้นยังติดอยู่ข้างในนั้นการแสดงนั้นได้เริ่มขึ้นนกไฟได้บินขึ้นสู่บนท้องฟ้าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนที่อยู่ในนั้นครับอีนิดที่เห็นว่าเพื่อนอยู่ในอันตรายเธอพยายามเข้าไปแจ้งว่าเวนส์เดย์อดัมอยู่ข้างใต้กองไฟนั้นแต่ทว่าเป็นจังหวะเดียวกันครับที่เวนส์เดย์ได้ออกมาจากกองฟืนพร้อมกับหนังสือนิยายของเธอเธอได้เดินเข้าไปหาครูใหญ่ก่อนที่ครูใหญ่แบรี่จะเปิดภาพวาดนักเรียนดีเด่นและบอกให้เวนส์เดย์ครับขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์เสียงเรียกชื่อเวนส์เดย์นั้นได้ดังสนั่นก่อนที่เวนส์เดย์จะยอมขึ้นไปกล่าวเธอได้กล่าวว่าเราจะต้องช่วยกันโค่นคนที่กัดกินเราศึกของเราเพิ่งจะเริ่มต้นจนกว่าศัตรูของเราจะถูกทำลายจนหมดสิ้นเวนส์เดย์ได้เสริมไปว่าศัตรูที่ว่าก็คือคนที่โง่พอจะหวิดให้กับสุนทรพจน์ห่วยๆของเธอทำให้ทุกคนหยุดส่งเสียงเวนส์เดย์ประกาศจุดยืนไปว่าเธอไม่ใช่ฮีโร่มักเล่นสกปรกไม่เคยสู้แฟร์ๆดังนั้นอย่าจับฉันขึ้นไปวางบนหิ้งจากนั้นครับเธอก็ได้ทำการเผาภาพวาดของครูใหญ่ต่อหน้าทุกคนที่อยู่ที่นั่นทำให้ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนั้นเวนส์เดย์ก็เดินออกจากงาน ทางด้านของพาร์คลี่เขาได้เดินทางไปถึงยังต้นไม้กะโหลกก่อนที่เขาจะเข้าไปฟังเสียงเครื่องจักรจนกระทั่งตัวเขาครับก็ตกใจเสียงนกและพลังของเขาก็ได้ปลุกซากศพให้ขึ้นมาจากหลุมซึ่งมันก็ทำให้พาร์คลี่ชอบใจมากครับ ส่วนทางด้านของอีนิดเธอพยายามเข้าไปคุยกับเพื่อนของเธอก่อนที่นิมิตของเวนส์เดย์จะได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งเธอได้เห็นหลุมฝังศพของเพื่อนสาวอย่างอีนิดที่มีอีกาเกาะอยู่บนหลุมซึ่งในตอนนั้นเวนส์เดย์ก็มีอาการไม่ค่อยดีก่อนที่แม่ของเธอครับจะเข้ามาดูอาการ และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ